ปีพ.ศ. 2542 ถามว่ามีราคาสูงมากน้อยขนาดไหน เอาละวันนี้เรามารับข้อมูลกันนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนั้น 24 มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัมสำหรับเหรียญ 5 บาท รุ่นเก่า ยอดการผลิตเขาผลิตออกมาทั้งสิ้น 50,760,000 เหรียญด้วยกัน ส่วนการประเมิน UNC เขาประเมินเอาไว้ที่ 100 บาทต่อเหรียญ ถือว่าเป็นเหรียญที่มีราคาการประเมินค่อนข้างสูงทีเดียวเมื่อเทียบกับราคาหน้าเหรียญ เหรียญ 5 บาทมีหลายปีพ.ศ.ด้วยกันที่นักสะสมนำมาใช้ในการเก็งกำไรกัน แต่